ขออนุโมทนา กับผู้มีบุญ ทุกท่าน วันนี้ เป็นโอกาสพิเศษ ที่เราได้พร้อมใจกันมา ทำบุญ ที่นี่ ก็อยากจะพูดให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญ ของที่นี่ เราจะต้อง รับรู้กัน ว่าที่นี่เป็นจุดสำคัญที่สุด ของบ้านเรา เมื่อ 2,000 ปีก่อน กรุงเทพนครปฐม ปทุมธานี ยังเป็นทะเลอยู่ ที่พระ โสณะ พระอุตตระ ที่พระเจ้าอโศกส่งมา ประกาศศาสนา มาเริ่มต้น ที่ตรงนี้ ที่เรามาแกะพระเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้น ที่พระพุทธศาสนาเข้ามา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของเรา เดิมทีเดียว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั้น ยังไม่มีประเทศอะไรเกิดขึ้น เรียกรวมๆกันว่า สุวรรณภูมิ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด เรียกว่า สุวรรณภูมิ ตรงที่เรามาแกะพระ เป็นศูนย์กลางของสุวรรณภูมิ ในยุคนั้น ที่พระเจ้าอโศกส่งพระมาประกาศศาสนา มาขึ้นเรือที่นี่ แล้วก็มาประจำอยู่ที่นี่ ตลาดอู่ทองเดิม เรียกกันว่าท่าพระ ไม่ได้เรียกว่าอู่ทองหรอก เรียกว่าท่าพระ คือพระที่นำศาสนามาประกาศ ที่นี่ในยุคนั้น มากับเรือพ่อค้า มาขึ้นที่ตลาด อู่ทอง ซึ่งเดิมชื่อว่า ท่าพระ พอพระมาขึ้นเรือที่นั่น แล้วก็มาประจำพรรษา อยู่ที่นี่ ที่นี่เรียกว่าเขาทำเทียม ก็คือทำเทียม วัดปุษยคีรีสังฆาราม ที่ประเทศอินเดีย สมัยก่อน ที่รัฐกาลิงคะ ในประเทศอินเดีย พระเจ้าอโศกได้สร้างวัด ใหญ่โตมาก เรียกว่าวัดปุษยคีรีสังฆาราม พระสังสำจังเคยไปสืบศาสนา ที่นั่น แล้วก็บันทึกไว้ว่า มีวัดใหญ่ ชื่อวัดปุษยคีรีสังฆารามที่พระเจ้าอโศก ได้สร้างไว้ ปัจจุบันนี้ซากวัดนั้น ก็ยังอยู่ ปัจจุบันเรียกว่ารัฐโอริสสาอยู่ในประเทศอินเดีย ยุคพระเจ้าอโศกเรียกว่า รัฐกาลิงคะ เดี๋ยวนี้ยังมีซาก วัดปุษยคีรีสังฆาราม อยู่ ที่เราเชื่อว่าที่ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา เพราะเนื่องจากบริเวณนี้เราขุดพบ ศิลาจารึกเป็นอักษรอินเดียโบราณ จารึกว่าปุษยคีรี ก็สืบค้นไปว่ามาจากไหน ก็ทำให้เราเชื่อได้ว่า พระโสณอุตตระที่นำพุทธศาสนามาประดิษฐานที่บ้านเราเนี่ยมาจากวัดปุษยคีรีสังฆาราม ที่พระเจ้าอโศกได้สร้างไว้ในยุคโน้น เพราะเป็นธรรมชาติ ของคนเรา โดยมากจะมีความผูกพันกับชาติภูมิ หรือสังกัดที่ตัวเองเคยอยู่ เหมือนชาวจีน ไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อตั้งเป็นชุมชนได้แล้ว ก็จะตั้งเป็นไชน่าทาวน์ บอกให้รู้ว่ามาจากเมืองจีน ที่นี่ก็เหมือนกัน ศิลาจารึกแผ่นนี้ก็บ่งบอก ให้รู้ว่า พระที่นำพระพุทธศาสนามาเผยแพร่ที่นี่ มาจากวัดปุษยคีรีสังฆาราม ของพระเจ้าอโศกนั่นเอง จากศิลาจารึก ตามที่ว่า ไว้ เพราะฉะนั้น ที่เรามาแกะพระไว้ตรงนี้ ก็เพื่อบอกให้รู้ว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาที่ เราได้นับถืออยู่ปัจจุบันนี้ มาเริ่มต้นที่ตรงนี้ เมื่อ 2,000 ปีก่อนโน้น เพราะฉะนั้นพวกเรา ได้มีโอกาสมาทำบุญที่นี่ ก็ได้ชื่อว่า ได้มาร่วมกัน สร้างบุญพิเศษ และได้นำพระธาตุ มาถวายด้วย พระบรมสารีริกธาตุ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก ที่วัดปุษยคีรีสังฆาราม ที่ว่า ก็มี พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระเจ้าอโศกสร้างไว้ พระถังซัมจั๋งเคยไป แล้วก็บันทึกไว้ ว่าพระบรมสารีริกธาตุที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มาก ถึงวันกลางเดือนเนี่ยจะมีรัศมีเปล่งประกายออกจากพระเจดีย์ คนจากทุกสารทิศก็จะไปกราบ ไปไหว้กัน ที่วัดปุษยคีรีสังฆาราม เพราะฉะนั้น ที่เรามาสลักพระไว้ตรงนี้ ก็เพื่อจะบ่งบอกให้พวกเราได้รู้ว่า พระพุทธศาสนาที่เราได้นับถือกันอยู่ทุกวัน เริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงนี้คือจุด กำเนิดพระพุทธศาสนาในบ้านในเมืองของเรา และเราก็ มีศรัทธา ได้นำ พระบรมสารีริกธาตุ จะมาบรรจุไว้ด้วย ก็ต้องถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลพิเศษมาก เรามาบรรจุไว้ที่นี่ คนมากราบไหว้ ครั้งหนึ่ง เราก็ได้บุญครั้งหนึ่ง คนก็จะมากราบมาไหว้กันเรื่อยเราก็จะได้บุญ ตลอดไป เพราะเมื่อเรามาสร้างไว้แล้ว คนก็จะมากราบมาไหว้มาบูชากัน มาไหว้คนหนึ่งเราก็ได้บุญครั้งหนึ่งไหว้ ร้อยครั้งก็ได้บุญร้อยครั้ง เราก็จะได้บุญเป็นอมตะไปตลอด จนกว่า จะสิ้นศาสนาว่างั้นเถอะ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ ต้องขออนุโมทนา สาธุ กับทุกท่านที่มีศรัทธามาร่วมกัน เราก็ต้องนึกว่าที่พวกเราทุกคนมีโอกาส ได้มาร่วมบุญได้มาทำบุญที่นี่ ก็ถือว่าพวกเราทุกคน เป็นผู้มีบุญกันมาทั้งนั้น ให้มองเห็นบุญในตัวเอง ว่าเราทุกคนที่เกิดมา มีชีวิตอยู่ได้ถึงวันนี้ เพราะเราเป็นคนมีบุญ มองให้เห็น ถ้าเราไม่มีบุญ ก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ ถึงวันนี้ ก็วันแรกที่เรามาเกิดกัน มัจจุราชนั้นก็เอื้อมมือ จะมาเอาชีวิตเราไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว ที่เรามาเกิดในท้องแม่ วันนั้นมัจจุราชมันเอื้อมมือจะมาเอาชีวิตเราไป แต่ว่าเอาไม่ได้ เพราะอะไรนะ เพราะเรามาเกิดนั้นมีบุญตามเรามาด้วย ถ้าไม่มีบุญตามมาเราก็เกิดมามีชีวิตอยู่ได้ถึงวันนี้ไม่ได้ ที่เรามีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ได้เพราะเราเป็นคนมีบุญกัน มองให้เห็นบุญในตัวเองนะ อย่าไปนึกว่าบุญไม่ได้ช่วยอะไร ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะบุญช่วย ถ้าไม่มีบุญตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว นั่นอย่าประมาทพยายามสั่งสมบุญไว้ คนมีบุญก็จะมีความสุข ไปตลอด พยายามนึกถึงบุญไว้ หลักการทำบุญ ก็จะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ว่าเราจะทำบุญให้ได้บุญเต็มร้อย ดูที่ใจตัวเอง จะทำบุญให้ได้บุญเต็มร้อย ดูที่ใจตัวเอง เราจะได้บุญเต็มร้อย ใจเราต้องประกอบด้วยคุณสมบัติ3อย่าง จำไว้ ทำบุญอะไรก็ตาม ใจเราประกอบด้วยคุณสมบัติ3อย่างเราจะได้บุญเต็มร้อย คุณสมบัติ3อย่างก็คือ1ตั้งใจ จะทำบุญอะไรก็ต้องตั้งใจก่อน 2เต็มใจ 3ปลื้มใจ จำไว้ ทำบุญทุกอย่าง ใจต้องประกอบด้วยคุณสมบัติ3อย่างนี้ ตั้งใจ เต็มใจ และก็ปลื้มใจ ตั้งใจคืออะไร ตั้งใจก็คือเตรียมการ วันนี้เราจะมาทำบุญที่นี่เราจะเอาอะไรทำบุญ เราก็เตรียมสิ่งที่เราจะทำบุญ เตรียมไว้ เรียกว่าตั้งใจก็คือเตรียมการ เต็มใจ ก็ลงมือทำ ขณะทำก็ทำด้วยความเต็มใจ ทำแล้ว ก็ปลื้มใจ ตั้งใจเต็มใจ ปลื้มใจ แต่ที่พวกเราทำกันไม่สมบูรณ์ ก็คือเรื่องปลื้มใจ ตรงนี้ต้องไปเปลี่ยนความคิดกันใหม่ เราจะปลื้มใจกันหนเดียว วันนี้เราตั้งใจจะมาทำบุญกันที่นี่ทำเสร็จแล้วกรวดน้ำแล้วเราก็ปลื้มใจ ว่าเราได้ทำบุญ มันไม่พอ ปลื้มใจนี่ต้องพยายามนะพวกเรา ต้องไปปลื้มทุกวัน ก่อนหลับก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระแล้วนึกถึงบุญที่เราทำมาทุกอย่าง เอามานึกแล้วให้ปลื้มใจ ต้องปลื้มทุกวันไม่ใช่ปลื้ม เฉพาะวันทำบุญเท่านั้น เพราะที่เรามาทำบุญกันเนี่ย สิ่งที่เรามาทำบุญกันเรียกว่าทรัพย์ สิ่งที่เรามาทำบุญทั้งหมดเนี่ยเรียกรวมๆมาเรียกว่าทรัพย์ ก็คือเราเอาทรัพย์ของเราเนี่ยมาปลูกเป็นต้นทานไว้ ฟังให้เข้าใจนะ เอาทรัพย์ของเรามาปลูกเป็นต้นทาน ต้นทานที่เราใช้ทรัพย์ปลูกเนี่ย เวลามันออกลูกมันออกเป็นอะไร ต้องคิดให้เข้าใจ เราปลูกมะม่วง เวลามะม่วงมันออกลูกมันออกเป็นอะไรมันก็ออกเป็นลูกมะม่วง ปลูกข้าวข้าวออกรวงก็ออกเป็นข้าว เราเอาทรัพย์ของเรามาปลูกเป็นต้นทาน เวลาต้นทานมันออกลูกมันออกเป็นอะไร มันก็ออกเป็นทรัพย์เพราะเราใช้ทรัพย์ปลูก ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราก็จะ ทำบุญด้วยความ มั่นใจได้ เราทำบุญก็คือเอาทรัพย์ของเรามาปลูกเป็นต้นทานนะ ต้นทานเราใช้ทรัพย์ปลูก เวลาออกลูกมันก็ออกเป็นทรัพย์ อย่างที่พระเจ้าท่านสอนว่าหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้น เอาข้าวมาหว่านเวลาข้าวมันออกรวงมันก็ออกเป็นข้าว มะม่วงมาปลูกมันก็ออกเป็นมะม่วง ต้นทานเราใช้ทรัพย์ปลูก ที่เราบริจาคทานเนี่ยก็คือเอาทรัพย์ของเรามาปลูกเป็นต้นทานไว้ เวลาต้นทานมันออกลูกมันก็ออกเป็นทรัพย์ ที่เราได้ กันอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราเอาทรัพย์ของเราเนี่ยมาปลูกเป็นต้นทานแล้วเราก็มาเก็บผลกัน มากน้อยก็ตามบุญวาสนาที่เราได้ปลูกกันไว้ เพราะเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ อยากรวยทุกคน ไม่มีใครอยากจนเลย อยากจะรวยกันทุกคนรวยมันก็ต้องมีเงินมากๆแต่ถามว่าเงินบนโลกนี้มันมีมากไหม ก็มันมีอยู่เต็มโลก เงินมันมีอยู่เต็มโลกมองเห็นไหม ในอากาศนั้นเงินทั้งนั้น ตรงไหนบางที่มันไม่มีเงิน มีทั้งนั้นในอากาศเงินมีอยู่เต็มโลก แล้วทำไมเราหยิบมาเป็นของเราไม่ได้ล่ะ เพราะบุญวาสนาเราไม่พอ ไอ้บิลเกตมันทำอะไร ไอ้มหาเศรษฐีอเมริกา มันจับอากาศไปใส่ซอฟต์แวร์มาขายคนทั้งโลกมันเอาอะไรมาขายให้เรา ก็เอาอากาศมันจะมาขายเห็นไหมล่ะ ก็ในอากาศนี่มันเงินทั้งนั้น ไอ้ติ๊บจ็อบมันทำอะไร ไอ้ติ๊บจ็อบมันก็จับอากาศมาใส่ ไอโฟน ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย นะ เอาอะไรมาขายให้เรา มันก็จับอากาศมาใส่ไอโฟนขายให้พวกเรา เห็นไหมอย่างว่าทรัพย์มันมีอยู่เต็มโลก ทำไมเราหยิบมาเป็นของเราไม่ได้ ก็เพราะว่าบุญเราไม่พอ งั้นเราก็จะต้องพยายามสะสมบุญลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามีบุญพอแล้วก็หยิบ ทรัพย์ในอากาศเอามาเป็นของเราได้ เยอะแยะไป เห็นหรือยัง ว่าในอากาศนี่เงินนะ ได้ป่ะ ทำไมเราหยิบออกมาไม่ได้ เพราะว่าเรามีบุญไม่พอมีบุญแค่ไหนก็หยิบได้แค่นั้น ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจ เรื่องบุญอย่างนี้แล้ว ก็พยายามนะพยายามสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมบุญไปทุกวันทุกวัน และบุญมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเรามีบุญมาก เราก็มีโอกาสที่จะ สบายมาก พระบุญที่เราสั่งสมไว้แล้ว จะนำความสุขความสบาย มาให้พวกเราได้แน่ พระเจ้าท่านยืนยันอย่างนี้ และก็ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้ สุโขปุญญสะอุจโย สั่งสมบุญ จะนำความสุขมาให้ เมื่อมีบุญแล้ว มันก็มีความสุข ทำอะไรก็จะประสบ ความสำเร็จ นั่นก็ขอให้พวกเราได้ สั่งสมบุญกันไปเรื่อยๆ วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษ เราได้มา ทำบุญตรงจุดสำคัญ นั่นก็คือจุดที่พระพุทธศาสนาได้เริ่มต้น เกิดขึ้นตรงนี้ ที่เราได้นับถือกันอยู่ทุกวันนี้ นี่คือจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาที่เข้ามาเผยแพร่ ในบ้านในเมืองของเรา นั่นก็ขอให้พวกเราได้ นึก แล้วก็ปลื้มใจกันอย่างที่บอกไว้แล้ว สวดมนต์ทุกวัน แล้วก็นึกถึงบุญทุกวัน นึกถึงบุญทุกวันก็ให้ปลื้มใจทุกวัน ไม่ใช่ปลื้มใจวันนี้วันเดียวนะ มันต้องปลื้มใจทุกวัน ก็ปลื้มใจก็เหมือนกับรดน้ำต้นบุญที่เราได้มาปลูกกันไว้ ต้นบุญก็จะได้เจริญงอกงามไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่า ปลูกแล้วรดน้ำหนเดียวเราทิ้งเลย มันก็โตตามธรรมชาติแต่มันจะโตช้า ฉะนั้นก็จะต้องปลื้มใจทุกวัน ต้นบุญเราจะได้โตทุกวันทุกวัน ต้นบุญเราโตทุกวันเราก็จะมีความสุข ทุกวัน นั่นก็ขอให้ ได้รับรู้และเข้าใจตามนี้ สุดท้ายก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง และขออาราธนา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธานุภาพของหลวงพ่อโตอู่ทอง องค์นี้ จงมาเป็นพลวปัจจัย สนับสนุนส่งเสริม ให้พวกเรา ทุกท่านทุกคน ที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลมาทำบุญกันที่นี่ ให้มีความเกษมสวัสดี ขออำนาจพุทธรัฐกำจัดทุกข์ ให้มีสุขยิ้มแย้มจิตแจ่มใส ขออำนาจธรรมรัฐกำจัดภัย ให้ห่างไกลอย่ามีมาบีทา ขออำนาจสังฆรัฐ กำจัดโรค ให้วิโยคเว้นขาด ดังปรารถนา ปลอดทุกภัยไร้โรค โชคหลั่งมา ดังคงคาไหลตรง ลงสาคร ขอพรทุกสิ่งทุกประการจงบังเกิดมีแก่สาธุชน ทุกท่าน ขอให้อยู่ดีมีสุข โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ